สวัสดีค่ะครูปุณนะคะ ปุณภาช้างพายค่ะ วันนี้ครูปุณจะมาสอนแขนเสื้อเบื้องต้นนะคะ ใช้กับเสื้อตัวหลวมน้อยนะคะ หรือเสื้อเข้ารูปก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูจะสร้างโดยการย่อส่วนนะคะ1:2นะคะ ครูจะใช้ขนาดแขนสมมุตินะคะ ต้นแขน 36 รอบวงแขน 50 ความยาวไหล่ถึงศอกถึงข้อมือนะคะ 31 58 แล้วก็ข้อมือ 22 เซน เริ่มต้นนะคะเด็ก หัวกระดาษนะคะ วัดลงมาประมาณ 1-2 เซนนะคะ แล้วก็ลากเส้นกลางนะคะ หรือสันแขนนะคะ เราจะใช้สูตรนะคะ ต้นแขนนะคะ หาร 4 ต้นแขนในที่นี้นะคะ เราจะบวกหลวมประมาณ 4 นะคะ 5 6 นะคะ บวก 4 บวก 5 บวก 6 ก็ได้ แล้วหาร 4 ค่ะ ครูก็จะใช้นะคะ 36 นะคะ บวกหลวม 4 เซนเท่ากับ 40 นะคะ หารด้วย 4 จะเท่ากับ 10 ค่ะ ก็ลากเส้นนะคะ 2 ฝั่งซ้ายขวานะคะ ลงมา ฝั่งละได้เท่ากับต้นแขนบวกหลวมหารด้วย 4 นะคะ ถ้าอยากได้ต้นแขนนะคะ หลวมน้อยนะคะ แล้วก็บวก 4 นะคะ มันจะหลวมออกข้างละ 2 เซนนะคะ นอกเนื้อเราที่ใต้ท้องแขน ถ้าอยากได้หลวมมากก็บวกไป 6 นะคะ มันจะหลวมข้างละ 3 เซน ลากเส้นนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ มันจะมีเส้นกลางแล้วก็แขนหน้าแขนหลังนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ เสร็จแล้วเราจะลากทะแยงมุมนะคะ ยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของรอบวงแขนเสื้อที่เราวัดมาจากแบบตัด ลากจากซ้ายนะคะ มาทางขวามือนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ของแขนเสื้อนะคะ ที่เราวัดได้มาจากแบบตัด ทีนี้วัดทางขวานะคะ แล้วก็วัดทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายเราจะวัดลงเท่ากับทางขวา แล้วก็ลากเส้นแนวนอนค่ะ เป็นเส้นต้นแขนค่ะ แขนทางด้านขวามือก็จะเป็นแขนหน้าเสมอนะคะ แขนทางด้านหลังก็จะอยู่ซ้ายมือ ตรงกลางแขนนะคะ วัดไปทางข้างหน้านะคะ 1 เซน เสร็จแล้วเราแบ่งครึ่งนะคะ จากเส้นที่เราวัด 1 เซนนะคะ ไปชนกับเส้นต้นแขนหาร 4 แผ่นหลังแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งที่เราใช้ต้นแขนหาร 4 มานะคะ ลากเส้นโยงว่าเราแบ่งครึ่งนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ทางด้านขวานะคะ เราก็วัดแบ่งครึ่ง ทางด้านหลังนะคะ เราก็แบ่งครึ่งแล้ววัด สูงขึ้นจากเส้นแบ่งครึ่งคือ 1 เซน เสร็จแล้วเราก็จะโยงเส้นนะคะ เป็น กรอบด้านในอีกทีหนึ่ง แผ่นหลังนะคะ ลากเส้นจากจุดแบ่งครึ่งต้นแขนนะคะ ตัดกับจุดที่เราวัดขึ้น 1 เซน ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้านิดนึง ลากมายังแนวต้นแขนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวัดย้อนกลับไปนะคะ ส่วนที่เกินออกมานะคะ ด้านหลังเท่ากัน แล้วก็ลากกรอบด้านในอีกทีนึง ด้านหน้านะคะ ส่วนที่เกินเส้นต้นแขนออกมานะคะ แล้วก็วัดย้อนกลับเข้ามา จะมีขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วโยงเส้นเข้ามาด้านในเป็นกรอบอีกทีนึง ขีดให้ครบทุกมุมนะคะ ก็จะคล้ายๆหัวกะโหลก เสร็จแล้วแต่งโค้งหัวแขนค่ะ จากจุดกลางแขนที่เราวัดไปทางด้านหน้านะคะ 1 เซน โค้งผ่านจุดค่ะ เสร็จแล้วก็โค้งเข้ามาด้านใน ให้รับกับใต้ท้องแขนนะคะ ให้ท้องแขนเนี่ยเนียนๆ อย่าให้ท้องแขนเชิดขึ้นนะคะ หรือแอ่นลง แล้วก็มาโค้งวงแขนด้านหลังนะคะ จากกลางแขนนะคะ โค้งไปนะคะ ผ่านจุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างของด้านหลังนะคะ โค้งให้มารับกับใต้ท้องแขนค่ะ อันนี้ก็คือรอบวงแขนนะคะ ที่เราสร้างได้ เสร็จแล้วเราจะพับกระดาษทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาพับทีละข้าง พับทางด้านหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะกิ้งนะคะ หรือกดรอย ก็คือกดรอยใต้ท้องแขนนะคะ มาถึง ตรงรอยต่อนะคะ พับ ด้านหลังนะคะ พับกระดาษด้านหลังนะคะ กิ้งใต้ท้องแขนนะคะ มาถึงเส้นที่เราโค้งเอาไว้ กางกระดาษออกนะคะ แล้วก็ซ้ำด้วยดินสอให้ชัดเจน เสร็จแล้วนะคะ ให้เช็คหัวแขนนะคะ จะใหญ่กว่าวงแขนเสื้อจริงนะคะ ที่เราวัดมาจากแบบตัดนะคะ ประมาณเซนครึ่งนะคะ ไม่เกิน2เซนครึ่ง ถ้าเกินนะคะ สามารถขยับ นะคะ ขยับเข้า นะคะ ได้นะคะ หรือขยับออกนิดหน่อยได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลากเส้นไหล่ถึงศอกนะคะ จากเส้นสันแขนหรือกลางแขนนะคะ ลากเส้นแนวข้อศอกนะคะ แล้วก็ความยาวแขนหรือข้อมือ ครูจะทำแขนมีเกล็ดศอกนะคะ แนะนำให้ทำในกรณีที่ปลายแขนมันแคบ แขนกระบอกนะคะ ที่ไม่สามารถออกฝ่ามือได้นะคะ เราจะทำเกล็ดศอกเพื่อให้เสื้อเนี่ยใส่สบายยิ่งขึ้นนะคะ ข้อศอกมันจะงอไปตามรูปแขนของตัวเรา เราก็จะใช้ข้อมือที่วัดได้นะคะ หารด้วย2นะคะ วัดออกข้างละเท่ากัน ครูเขียนผิดนะคะ ต้องใช้ข้อมือนะคะ ที่เราวัดได้หาร2นะคะ สมมุติวัดออกข้างละ11ก็คือข้อมือ22นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะขีดเส้นใต้ท้องแขนแผ่นหน้า ขีดบางๆมาก่อน ใต้ท้องแขนแผ่นหลัง วิธีทำเกล็ดศอกนะคะ เราจะทำเกล็ดศอกที่แนวข้อศอกนะคะ ที่แขนด้านหลัง แล้วก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแขนด้านหลังนะคะ ถึงเส้นสันแขน เสร็จแล้วเราก็จะทำเกล็ดนะคะ ประมาณเซนครึ่งถึง2เซนนะคะ แล้วเราก็ขีดมาหา เส้นกั้นเกล็ดนะคะ เส้นกั้นเกล็ดก็ยาวเท่ากับจุดแบ่งครึ่ง ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะเย็บเกล็ดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทดนะคะว่าช่วงแขนที่เหลือของด้านล่างเนี่ยหายไปเท่าไหร่ เราก็จะวัดนะคะตั้งแต่เกล็ด เพราะว่ามันโดนเย็บไป แล้วก็ขีดเอียงลงมานะคะ ให้เลยจากเส้นปลายแขนนะคะ ประมาณ1เซน อยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ เลื่อนนะคะ เลื่อนแนว เส้นกลางแขนนะคะ ของแขนหลังมาใหม่นะคะ ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นสันแขนใหม่ แผ่นหน้านะคะ แล้วก็แบ่งใหม่นะคะ ให้ได้11เซน เสร็จแล้วแผ่นหน้านะคะ ข้อศอกนะคะ เราก็จะแต่งนะคะ เท่าเดิม แล้วก็ค่อยๆไล่นะคะ บานออกนิดนึง อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว แนะนำให้ทำเกล็ดศอกในกรณีที่ปลายแขนศอกปลายมากๆนะคะ ที่ไม่สามารถออกข้อมือได้นะคะทำให้สวมใส่สบายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า แขนกว้างอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทำเกล็ดศอกนะคะ แล้วก็ตีตรงมานะคะ หรือตีบานตามต้องการได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีนี้ก็ไม่ยากจนเกินไป นะคะ ใช้กับเสื้อเข้ารูปและเสื้อตัวหลวมน้อยที่เราบวกหลวมน้อยนะคะ อย่างเช่น4นะคะ ไม่เกิน12เส้น ไม่ยากจนเกินไปนะคะ วิธีนี้ ลองเอาไปทำกันนะคะ ครูปูนสอนอยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 025432903 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ